คุณย่าเป็นคนที่รักบุญมากๆ ตื่นเช้ามาเนี่ยเราจะเห็นคุณย่าใส่บาตรทุกวัน ที่บ้านก็เลยจะอยู่กับพระพุทธศาสนาทำให้เราได้เป็นคนที่รักการให้ทาน ไปไหนเราก็จะทำทานก่อน จนมาเรียนต่อที่กรุงเทพผู้คนก็จะยุ่งเหยิงจังเลย วันหยุดเราก็อยากอยู่ในจุดที่มันสงบสงบก็เลยมีคนแนะนำให้ไปที่วัดปากน้ำก็เลยได้เข้าไปรู้จักการนั่งสมาธิ จนกระทั่งได้แต่งงานพอแต่งงานก็มีน้องและลูกสองคนเนี่ยชอบทะเลาะกัน3 ขวบ4 ขวบนี่แหละค่ะเหมือนบางทีหมั่นไส้ก็ถีบน้องจิกหัวกันตีกันจริงๆก็เลยทำให้เราทุกข์ใจมากพาเข้าวัดอย่างเดียวเลยค่ะทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็ดีขึ้นนิดหน่อยไม่ได้เปลี่ยนอะไรมากมายจนกระทั่งเราก็ไปเจอโบชัวแล้วเราก็เห็นว่ามีธรรมะ24 ชั่วโมงก็ติด DMC ตอนนั้นสร้างอาคาร60 ปีก็เลยพาน้องเอมี่กับครอบครัวมาระหว่างที่เดินไปน้องเอมี่เขาก็มองว่าวัดเนี้ยตั้งแต่เข้ามาไม่มีขยะสักชิ้นหนึ่งวางรองเท้าได้มีระบบระเบียบมากแล้วพอหลวงพ่อมานำนั่งสมาธิคนเงียบกริบไม่มีเสียงคุยเลยซึ่งเขาประทับใจมากเขาเลยบอกว่าคุณแม่เอมมี่จะมาวัดเนี้ยตอนนั้นน้องก็อายุประมาณ12 ขวบแล้วน้องไปอบรม UG5 ทำให้เขาได้เข้าใจมากขึ้นศีล5กับ UG5 ใช้กับชีวิตประจำวันแบบถูกต้องน้องก็เลยได้มาเปลี่ยนตัวเองตั้งแต่นั้นมาเขาก็เลยไม่แกล้งน้องตอนนี้เขารักกันมาก เรามาติด DMC ก็เปิด 24 ชั่วโมงเดินไปไหนเราก็ได้ยินตลอดเวลาเราได้เรียนรู้ธรรมะที่ออกมาจาก DMC มีความรู้สึกเหมือนว่า DMC เหมือนโรงเรียนทำให้เราได้เข้าใจเกิดมาทำไมตายแล้วไปไหนสร้างบารมีอย่างไรถึงจะถูกต้องสิ่งที่หลวงพ่อท่านพูดพอดีแล้วเราเข้าใจพอมาเจอท่านจริงๆท่านก็บอกทั้งครอบครัวเลยว่าลูกมาช้าตามเขาให้ทันนะลูก พี่ส่งออกกล้วยไม้แล้วก็มาเจอลูกค้าที่เขาสั่งออเดอร์ไว้เป็นหลักร้อยล้านขึ้นเสร็จแล้วเขาก็ไม่สามารถรับต้นกล้วยไม้ของเราได้ตอนนั้นเราก็ขยายฟาร์มเพื่อที่จะรองรับออเดอร์ด้วยหลายอย่างเลยที่เตรียมไว้แล้วมันก็ช็อตมันก็ทุกข์เนาะโชคดีที่เราเข้ามาวัดพระธรรมกายแล้วเราได้มาเรียนรู้ธรรมะที่หลวงพ่อสอนทำสมาธิตลอดใจก็อยู่นิ่งๆให้มันชุ่มเย็นแล้วเราก็ทำบุญเราทำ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 มันก็เลยไม่มีเวลาที่จะไปคิดอย่างอื่นคิดอย่างเดียวว่าวันนี้เช้านี้จะทำบุญอะไรสายทำบุญอะไรกลางวันทำบุญอะไรเอาถึงเวลานี้พี่ก็จะเข้าอนุบาลฝันในฝันถึงเวลานี้นั่งสมาธิก็เลยทำให้เราได้ใช้วิกฤตตัวนั้นเป็นโอกาสในการนั่งสมาธิแล้วก็ปรับชีวิตของเราให้ชีวิตของเรามีคุณธรรมมากขึ้นในการแก้ไขวิบากกรรมเก่าแล้วเราก็ค่อยๆเดินหน้าต่อไป เราก็ต้องขายที่ดินออกไปแล้วก็มาปรับเปลี่ยนให้มันมีสภาพคล่องขึ้นแล้วก็มาเคลียร์ทุกสิ่งทุกอย่างจนมากระทั่งทุกวันนี้แต่บุญก็ไม่เคยขาดไม่เคยตกเราได้มาเข้าวัดปฏิบัติธรรมแล้วก็ได้มาทำบุญต่อเนื่องวิกฤตครั้งนั้นมันก็เลยทำให้เราได้เข้มข้นกับการที่เราใช้ชีวิตให้ถูกต้องอยู่ในศีลในธรรมได้มากขึ้น แล้วคุณแม่พี่เนี่ยเสียชีวิตตั้งแต่อายุ 55 ตระกูลเราเป็นมะเร็งเสียชีวิตหมดเลย อายุสั้น สมัยก่อนพี่ตรวจเนื้องอกที่หน้าอกกับที่รังไข่มีอยู่ แล้วพอพี่มาปล่อยปลาติดต่อกัน 3 เดือน หลังจากนั้นเราก็ไปตรวจใหม่ หายค่ะ ไม่มี ไปตรวจไม่เจอ ก็คิดว่าการปล่อยปลามันจะเสริมในการที่ทำให้อายุเรายาวได้ วันนี้เมื่อเรามีเวลาแล้ว จงทำเวลาของเราให้มีคุณค่าต่อตัวเราให้มากที่สุด สุดท้ายเลยทุกคนต้องตายหมด เราต้องทำทุกลมหายใจของเราให้เป็นบุญเป็นกุศลให้มากที่สุด เมื่อประมาณ 6 ปีที่แล้ว พี่มาทำบุญแล้วนึกขึ้นมาได้ว่าเดือนเมษาเนี่ยเป็นเดือนเกิดหลวงพ่อ แล้วที่ที่สว่างที่สุดก็คือพระมหาธรรมกายเจดีย์ก็จัดดอกไม้บูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์เพื่อที่จะน้อมนำบุญถวายแด่หลวงพ่อมหาปูชนียาจารย์แล้วก็แผ่เมตตาไปถึงบิดามารดาครูบาอาจารย์ของเรา จัดเองกับมือต่อเนื่องไม่เคยหยุดเลยนะ ตอนนี้ 2,181 พานแล้วค่ะ วันนี้เราต้องกราบขอบพระคุณหลวงปู่หลวงพ่อคุณยาย ในการดำเนินชีวิตให้ถูกต้องตรงไปตามความเป็นจริงที่อยู่ในศีลธรรม ให้เราได้สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตดีขึ้น ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้มาเจอหลวงพ่อชีวิตเราก็คงอาจจะไม่มีวันนี้ หลวงพ่อห่วงเราข้ามภพข้ามชาติให้ไปถึงที่สุดแห่งธรรม